คุณผู้ชมที่เป็นแฟนซีรีส์เกาหลีนะคะเชื่อว่าจะมีอาการอย่างหนึ่งที่เหมือนกันเวลาซีรีส์จบเราจะ move on ไม่ได้ค่ะซึ่งหัวใจในลายผ้าในวันนี้นะคะจะพามาดูวิธีแก้อาการของคนที่เขาเป็นช่างฝีมือค่ะเรื่องไหนยังอินยังประทับใจนะคะแปรเปลี่ยนมาเป็นงานศิลปะบนผืนผ้าเป็นงานปักสวยๆอย่างที่เห็นนี้นะคะต้องบอกว่าหลากหลายเรื่องเลยทีเดียวเห็นแล้วกรี๊ดเลยมากๆนะคะเพราะว่าหลายเรื่องแต่งดูแล้วก็ยังประทับใจอยู่ด้วยนี่อย่างอันนี้โฮมทาวน์ช่าๆค่ะ
มีคนท้าให้ดู Reply 1988แล้วก็ดู ดูแล้วก็ชอบ มันเกือบจะน่าจะทุกอย่างเลยเนาะคือตัวพล็อตแล้วก็เซตของเราเนี่ย มันกลายเป็นเพลงประกอบ ปักอันแรกกับอันนี้
ได้ดูเรื่องแรกก็โดนตกเข้าอย่างจังค่ะ เมื่อเรื่องราวมิตรภาพและความฝันของหนุ่มสาวยุค 80 ในซีรีส์ feel good เรื่องดัง Reply 1988 ทำให้ยุวดีนิรัตตระกูลเข้าสู่วงการ K-Series เต็มตัว เมื่อ move on ไม่ได้ความประทับใจที่เอ่อล้น กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ได้ใช้ทักษะด้านการเย็บปักถักร้อย เก็บความทรงจำจากหน้าจอ ออกมาร้อยเรียงเป็นงานปักชุดซีรีส์ Reply 1988 ปักไปเรื่อยๆ รู้ตัวอีกทีก็มีมากกว่า 10 ชิ้นแล้วล่ะค่ะ เป็นความฟินของแฟนซีรีส์หน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการมาได้เพียง 1 ปี งานปักแทบทุกชิ้นในช่วงนี้จึงเป็นคอลเลกชันซีรีส์ที่ดูผ่านตามาแล้วหลายสิบเรื่อง
พอปากได้ถึงจุดหนึ่งก็เอาละเอ้ยผู้กำกับเก่งว่ะตกลงมันทำเรื่องอะไรวะ ก็เริ่มตามรอยผู้กำกับ Reply อ่ะ มันก็ไปเจอ Hospital Playlist เนาะ ไปเจอ Prison Playbook ถ้าเราต่อด้วย Hospital Playlist เนี่ยจบอีก นั่นหมายว่าเราก็ move จากเรื่องนี้ลำบากอีก ใช่ ทีนี้มันก็เลย กลายเป็นมาปัก ก็เลยเหมือนกับแบบเข้าวงการแล้วมันออกไม่ได้ คือเอาว่าบลูนี่อยากปักมาก แต่มันไม่มีเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยต้องทำบอกว่าเราหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอก็แคปจากทีวีเลย อย่างเงี้ยจากทีวีเลย เอามือถือถ่ายทีวีเลย
จะลงมือปักก็ต้องได้ดูก่อนค่ะ และเลือกฉากหรือตอนที่เป็นภาพสวยในใจจริงๆ มาทำชิ้นงาน อย่างล่าสุดเป็นงานปักอูยองอู ทนายอัจฉริยะ ที่ตอนนี้คอซีรีส์ต่างพากันหลงรัก จนกวาดเรตติ้ง2หลักเป็นที่เรียบร้อย ช่างปักเลือกใช้วิธีด้นถอยหลังสำหรับขึ้นโครง และเทคนิคปักโซ่ เติมสีสันให้กับชุดเก่งในฉากเปิดตัวทนายสาวออทิสติก เป็น2เทคนิคเรียบง่ายใช้กับงานทุกชิ้น ความต่างอยู่ที่รายละเอียดค่ะ เช่นการเพิ่มเทคนิคปักฉลุและปักอินเดีย เป็นลวดลายเสื้อผ้าของตัวละครเอกจากซีรีส์ 2521 ย้อนแฟชั่นยุค 90 ตามเนื้อเรื่อง หรือจะเป็นการใช้ไหมเส้นเดียวในงานสเกลเล็ก เพื่อปักเป็นชุดฮันบกให้สมฐานะคุณหนูโกแอชิน นางเอกจากมิสเตอร์ซันชายซีรีส์เรื่องโปรดบอกเล่าประวัติศาสตร์ก่อนราชวงศ์โชซอนล่มสลาย หลังการเข้ามาของญี่ปุ่น เทคนิคเรียบง่ายแต่ทำให้งานปักแนว portrait ดูมีชีวิต เป็นวิชาช่างที่ช่างปักวัยเกษียณครูพักลักจำ จากความชื่นชอบศิลปินช่างปักชื่อดังชาวญี่ปุ่น ยูมิโกะ ฮิกุจิ
คือเขาเด่นเนี่ยนอกจากการวางที่มันสม่ำเสมอแล้วค่ะ เราว่าเขาใช้สีสวย มันจะเป็นสีอย่างเงี้ย ซึ่งเราอ่ะไม่ได้เป็นทาง สีอ่อนๆแบบนี้ไม่เราไม่ได้แนวนี้อ่ะเราก็เอาแค่เทคนิคเขามา แล้วก็ มันก็เลยออกมาเป็นแค่สองอย่างซึ่งเราก็มันก็ไม่เครียดดีเนาะ
เรียกว่างานปักเป็นเหมือนยาใจค่ะ คลายเครียดสำหรับวัยเกษียณที่ยังคงทำงานวิชาการด้านการท่องเที่ยวอยู่ โดยก่อนหน้านี้ช่างปักมือสมัครเล่นลงคอร์สเรียนและทำงานปักหลากหลาย อย่างที่เคยคลั่งไคล้คือฟีดาคาโล ได้สนุกกับงานปักสีสันจัดจ้าน เป็นความชอบในช่วงเวลานั้น สะท้อนมาถึงการปักเคซีรีส์ในวันนี้ ซึ่งยังไม่มีคำตอบนะคะว่าจะปักไปถึงเมื่อไหร่สำคัญคือได้ทำตามใจ เก็บความสุขบนหน้าจอ เปลี่ยนแพลตฟอร์มให้ซีรีส์มีชีวิตบนผืนผ้า อัญชลี โปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน